สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น พี สามสิบ Pro เอ้ย <coughs> สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็นรุ่น พี สามสิบ นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ เช็คทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะวัดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่ขึ้นเส้น สีจอไม่ซีดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ สัญญาณซิมขึ้น Wi-Fi ใช้ได้ ไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ต่อไป ปุ่มลดเสียงกดได้ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ตัวเครื่องสั่นนะคะ ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะปลดล็อกแบบสแกนลายนิ้วมือนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ นี่ค่ะสแกนหน้า สแกนหน้านะคะ เดี๋ยวปลดล็อกแบบสแกนหน้านะคะ สแกนนิ้วได้ สแกนหน้าได้ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ ต่อไปแฟลช ตัวแฟลชใช้ได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปลำโพงบนใช้ลำโพงล่างนะคะ ลำโพงบนได้ยินเซ็นเซอร์ลำโพงไม่ดังลำโพงล่าง
ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงิน เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ กด สอง ยกเลิก เอส เอ็ม เอส สิทธิพิเศษจาก เอ ไอ เอส กด สาม
ใช้ได้นะคะ เช็คเสร็จแล้ว สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ